ถูกพูดถึงด้วยความเป็นห่วงมาพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับความเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางอย่างประเทศไทยค่ะแล้วจะออกจากกับดักนี้ได้อย่างไรถ้าโจทย์ใหญ่ก็คือรัฐบาลแต่ละชุดบริหารประเทศได้ในเวลาไม่นานแล้วจะมีนโยบายระยะยาวอย่างไรนะคะเพื่อที่จะเพิ่มสมรรถภาพทางเศรษฐกิจของประเทศไทยคืนนี้คิดยกกำลังสองกับประธาน ทีดีอาร์ไอ ดอกเตอร์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชค่ะจะหลุดกับดักนี้ได้ยังไงคะถ้ารัฐบาลอายุสั้นแต่ผลระยะยาวที่ต้องการก็คือต้องหลุดจากประเทศรายได้ปานกลางนะคะ
ครับจุดนี้เป็นจุดที่ชี้ให้เห็นว่าการหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางนะครับไม่ใช่เพียงปัญหาเศรษฐกิจแต่เป็นปัญหาการเมืองด้วยเพราะว่าแม้ว่ารัฐบาลอายุสั้นแต่ความฝันของประเทศนั้นยาวไกลนะครับการพัฒนาประเทศนั้นใช้เวลาสั้นๆไม่ได้ครับ
แต่ถ้าย้อนกลับไปจริงๆประเทศไทยก็ไม่ใช่ประเทศเดียวใช่ไหมคะที่อยู่กับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลางเนี่ยค่ะ
ใช่ครับคุณณัฐาครับประเทศไทยมีเพื่อนฝูงเยอะแยะเลยนะครับในบรรดาร้อยหนึ่งประเทศที่เป็นประเทศรายได้ปานกลางมีประเทศที่แตกฝูงนะครับคือพ้นไปไปอยู่ในประเทศกลุ่มรายได้สูงเพียงสิบสามประเทศครับเพราะว่าการพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางนั้นยากกว่าการพ้นจากประเทศยากจนมาสู่ประเทศรายได้ปานกลางขั้นบันไดมันสูงขึ้นเยอะนะครับประเทศไทยจึงเหมือนกับหลายๆประเทศที่ติดอยู่ในกับดักนี้มานานพอสมควรครับ
ดูเหมือนเรื่องทักษะของคนจะมีปัจจัยสำคัญใช่ไหมคะแนวทางของไทยในการพยายามปรับทักษะแรงงานมาถูกทางไหมคะ
คุณณัฐาครับประเทศไทยพัฒนาที่ผ่านมานะครับยังไม่เน้นการปรับทักษะแรงงานคนเท่ากับการย้ายคนจากสาขาอุตสาหกรรมด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่งเช่นย้ายจากสาขาเกษตรกรรมไปสู่สาขาอุตสาหกรรมนะครับมีภาพจำลองให้เห็นนะครับสมมุติว่าคนไทยนะครับในอดีตเคยมีเกษตรกรอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีอุตสาหกรรมการผลิตเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกษตรนะครับคนหนึ่งผลิตได้หนึ่งหน่วยในขณะที่อุตสาหกรรมการผลิตผลิตได้แปดหน่วยนะครับ จี ดี พี ของประเทศก็จะออกมาหนึ่งร้อยหน่วย ถ้าจะให้ จี ดี พี เติบโตขึ้นทำยังไงครับมีวิธีง่ายนิดเดียวก็เอาคนจากภาคเกษตรย้ายมาภาคอุตสาหกรรมแค่นี้ จี ดี พี ก็โตขึ้นเช่นโยกคนจากเกษตรหนึ่งคนนะครับเหลือเกษตรห้าสิบเก้าอุตสาหกรรมจากห้าคนกลายเป็นหกคนแค่นี้ จี ดี พี ก็เพิ่มขึ้นเจ็ดหน่วยพูดง่ายก็คือปีเดียว จี ดี พี โตขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอยากจะยกระดับการผลิตโดยไม่ต้องโยกคนเพราะไม่มีคนให้โยกแล้วอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันวิธีการยกระดับการผลิตทำได้วิธีเดียวก็คือต้องทำให้ทุกคนทั้งในเกษตรทั้งในอุตสาหกรรม เก่งขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องยากครับเพราะฉะนั้นการยกระดับการผลิตจึงเป็นเรื่องที่ยากกว่าการโยกคนไปมาครับคุณณัฐา
ที่ผ่านมาระดับนโยบายพอจะทราบในจุดนี้ไหมคะว่าแทนที่จะแก้ปัญหาด้วยการโยกคนว่าจะต้องมายกระดับทักษะของแรงงานจริงๆนะคะ
ก็ทราบกันนะครับแต่ว่าจะทำให้คนเก่งขึ้นต้องลงทุนระยะยาวลงทุนในการศึกษาลงทุนในการวิจัยพัฒนาเป็นเรื่องที่ใช้เวลา ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ยี่สิบ ปีนะครับจึงจะทำได้สำเร็จแต่ว่าถ้ามาดูนะครับอายุรัฐบาลของไทยตามรัฐธรรมนูญแต่ละรัฐบาลจะอายุได้ไม่เกิน สี่ ปี แล้วยิ่งไปดูความเป็นจริงในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับจะพบว่ารัฐบาลอายุเฉลี่ยเพียง หนึ่ง ปีครึ่งนั่นหมายถึงนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าไปดูในระดับรัฐมนตรีอีกยิ่งเปลี่ยนกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอายุรัฐบาลสั้นแต่ว่าโจทย์มันเป็นโจทย์ระยะยาวไม่มีรัฐบาลที่ไหนนะครับอยากจะไปทำเรื่องปฏิรูปการศึกษาหรือว่าลงทุนด้านวิจัยพัฒนาจริงๆเพราะว่าเรื่องพวกนี้ทำไปแล้วจะยังไม่เห็นผลสำเร็จคนก็จะบอกว่ารัฐบาลไม่มีผลงานเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะเร่งทำปัญหาเร่งด่วนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆส่วนปัญหาโครงสร้างระยะยาวจริงๆที่ต้องทำไม่ได้มีโอกาสทำกันนะครับ
ถ้าดูประเทศที่ประสบความสำเร็จแล้วในการก้าวข้ามพ้นความเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง อะไรคือปัจจัยสำคัญคะที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ
ก็มีตัวอย่างนะครับจริงๆอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราจำนวนหนึ่งด้วยนะครับประเทศเหล่านี้นะครับเป็นรัฐบาลที่มีความมั่นคงหมายความว่าพรรคการเมืองพรรคเดียวอยู่ในตำแหน่งกันยาวนานและมีลักษณะร่วมกันอีกประการหนึ่งก็คือการมีภัยคุกคามจากรอบด้านนะครับยกตัวอย่างเช่นทำไมเกาหลีใต้นะครับประสบความสำเร็จในการพัฒนาก็มีทฤษฎีที่อธิบายว่าเกาหลีใต้นั้นมีภัยคุกคามมาตลอดเลยนะครับจากเกาหลีเหนือประเทศเพื่อนบ้านของตัวเองถ้าเกาหลีใต้ไม่ยกระดับเศรษฐกิจเศรษฐกิจไปไม่ได้เกาหลีเหนือก็จะมายึดครองเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นก็แบบเดียวกันนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นยับเยินเลยนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้สงครามเย็นถ้าญี่ปุ่นยกระดับไม่ได้นะครับก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นลักษณะร่วมกันคือรัฐบาลมั่นคงภายใต้ความไม่มั่นคงที่อยู่รอบรอบนอกประเทศคอยกดดันมาตลอดเวลาเป็นภัยคุกคามจึงต้องยกระดับการผลิตครับ
แล้วไทยจะมีทางที่จะมีปัจจัยเร่งยังไงคะอาจารย์เพื่อที่จะเดินหน้าให้หลุดพ้นจากกับดักนะคะ
การที่จะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจยกขึ้นมาได้จริงๆนะครับมันต้องมีทั้งสองด้านด้านแรกก็คือต้องมีความต้องการยกระดับจริงๆนะครับภาคธุรกิจต้องอยากยกระดับทั้งยกระดับในกิจการตัวเองให้คนตัวเองเก่งขึ้นในเวลาเดียวกันบางเรื่องทำเองไม่ได้ต้องอาศัยภาครัฐช่วยกันทำนะครับจึงจะยกระดับได้ทั้งหมด ต้องมีความต้องการก่อนและความต้องการมีแล้วรัฐจะต้องทำได้ด้วยจะต้องประสานความร่วมมือได้นะครับเพราะว่าการจะยกระดับการผลิตนั้นบางทีแต่ละกลุ่มต้องการไม่เหมือนกัน ถึงจะคล้ายๆกันนะครับก็ต้องเอามาประสานด้วยกัน และต้องทำเรื่องนี้ให้ติดตามยาวนานมีกลไกทำให้มาตรการมันเกิดผลสำเร็จนะครับซึ่งภาครัฐขาดความสามารถในด้านนี้เพราะฉะนั้นจุดแรกที่จะทำให้ได้ก่อนก็คือทำให้เอกชนรวมตัวกันให้ได้ก่อนนะครับ
แสดงว่าในภาพรวมนี้เอกชนจะต้องเป็นแกนนำเป็นตัวหลักก่อนถึงจะนำไปสู่การพัฒนาให้หลุดจากกับดักนี้ได้จริงๆเหรอคะ
คุณณัฐฐาครับอย่างที่ได้คุยกันมานะครับการยกระดับการผลิตนั้นใช้เวลาเยอะมากแต่รัฐบาลอายุสั้นนะครับและประเทศไทยอย่างที่เราคุยกันไม่ได้มีภัยคุกคามจากข้างนอกมันมาแบบช้าๆนะครับเช่นเราเสียความสามารถในการแข่งขันแต่มันไม่รู้สึกตื่นเต้นว่ามันเป็นเรื่องที่มันเร่งด่วนเหมือนกับมีภัยคุกคามจากสงครามเหมือนกับประเทศอื่นจะมีวิธีการยกระดับได้นะครับเอกชนจะต้องรวมกันอย่างแน่นหนานะครับโดยเฉพาะเอกชนที่ทำนวัตกรรมทำวิจัยต้องรวมตัวกันเป็นหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนานวัตกรรมนะครับรวมตัวกันโดยมีบริษัทใหญ่มีบริษัทกลางขนาดย่อมนะครับบริษัทเกิดใหม่มีภาคส่วนต่างๆเข้าไปช่วยกันทำงาน และเรียกร้องรัฐบาลต่อเนื่องตลอดเวลา รัฐบาลแม้อายุสั้นนะครับ มีรัฐบาลใหม่เข้ามา แต่ถ้าเกิดภาคธุรกิจมีความต้องการที่ชัดเจนแล้วต่อเนื่อง รัฐบาลไหนๆก็จะต้องทำตาม จะทำได้ไม่ได้ต้องพัฒนากันต่อ แต่ว่ารัฐบาลจะรู้ว่านี่คือความต้องการ ที่อยู่ต่อเนื่องและต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดภาคีหุ้นส่วนเพื่อพัฒนานวัตกรรมนี้ สามารถสร้างกระแสการสร้างนวัตกรรมของประเทศ ให้กลายเป็นกระแสหลัก กลายเป็นกระแสใหญ่ให้ได้นะครับ จากจุดเล็กๆ ขยายวงให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็จึงจะเป็นหนทางที่จะสร้างแรงกดดันให้เกิดการยกระดับในระยะยาวครับ
ดูเหมือนหัวใจสำคัญจะอยู่ที่คำว่าความต่อเนื่องนะคะ ทั้งในการผลักดันจากภาคเอกชน พร้อมๆกับการสร้างนโยบายจากภาครัฐ เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเพิ่มประสิทธิภาพในเชิงเศรษฐกิจในเชิงการผลิต และออกจากกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลางได้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ